สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โคกหนองนาพิณแคนฟาร์ม มาพบพ้อกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง เช้าวันหยุดเช้าวันอาทิตย์ หลังจากที่ ห่างหายไปโดนเนื่องจากมีภารกิจต่างจังหวัด เช้านี้ก็เลยเอาบรรยากาศโคกหนองนา ที่ได้รับฝนครั้งแรกในรอบแปดเดือนครับ เจ็ดแปด เดือน มาฝากพี่ตอนน้องนะครับจังใดกะ ก่อนจะไปรับชมฝากเป็นกำลังแรงใจในเด้อพี่น้องเด้อนะครับด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอามาเบิ่งสภาพพี่น้อง ถ้าบ่มาอีก หนึ่งเดือน รับรองได้ครับ เห็นสะดือน้ำแท้ ธนาคารน้ำใต้ดินของบ่าวกอง ธนาคารน้ำใต้ดิน <laughs> บ่อแหลก โอ้ยอันซ่อนนะครับเนาะ รู้สึกว่าปีนี้น้ำจะลดลงหลาย เหลือไว้เพียงแต่เป็นที่อยู่อาศัยให้กับฝูงปลา นั่นแหละครับคือ สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับบ่อปลา บริเวณโดยรอบครับ หลังจากที่บ่อได้รับ สายฝนมา ในระยะ เจ็ดแปด เดือนนะครับฝนบ่ตกมาเลย ออกพรรษามาเนี่ยบ่ได้สัมผัสฝนจักเทื่อพี่น้อง มื้อว่านคืนว่านนะครับช่วงสี่ ห้าทุ่ม พายุเข้าเขตอำเภอพนมไพรร้อยเอ็ด บ้าน นี่แหละครับทั้งบ้านพี่ละก็เลย ได้รับความชุ่มฉ่ำแน่ แต่ว่ากะ พอประทังชีวิตไปได้อีก หนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ ฝนปริมาณฝนกะถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องถือว่า เฮ็ดให้พื้นดิน มีความชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยว พวกหญ้าพวกต้นไม้ก็จะ ได้รับน้ำฝน น้ำฝนนี่ถือว่าเฮ็ดให้ พื้นที่นี่สามารถเป็นสีเขียวได้นะครับ กะ ดีใจนำต้นไม้เนาะนะครับ โคกหนองนาครัวเรือนต้นแบบเฮา พื้นที่ใดที่เพิ่นฝนตกไปก่อนเพิ่นก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ แต่ว่าพื้นที่ใดที่ฝนบ่ทันตก คือนี่แหละครับที่ โคกหนองนา ลาพิณแคนนี่ละใน Google ก็เสิร์ชหาก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ Google Map ในแมป การสภาพนะครับตามสภาพ คือได้นำเรียนให้พี่น้องฟังล่ะ ว่าการพัฒนาโคกหนองนาที่มีทุนหน่อยก็เฮ็ดคอยเฮ็ดคอยทำไปจังซี่ล่ะเนาะแปลงนี้มีแป้นไว้ เดี๋ยวคงจะลงไล่เบอร์รี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าผักบุ้งแก้วขาดน้ำก็ไปบ่ได้คือกัน ไปบ่รอดนะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่บ่อไต่กันเนาะคลองไส้ไก่ก็บ่ต้องถามหาครับ ทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่สอบถามแล้ว คือกันหมดนะครับบ่มีสภาพน้ำหลงเหลือ พื้นที่ที่เพิ่นบ่มีระบบน้ำเนาะระบบโซลาร์เซลล์เจอสภาพเดียวกันครับ ไม่มีน้ำที่คลองไส้ไก่ สิ่งที่จะแก้ไขได้ขุดลกลึกลงไปอีกประมาณเมตรถึงสองเมตรนะครับ ให้มันลึกประมาณสี่เมตรคลองไส้ไก่ลึกสี่เมตรนี่ภาคอีสานนี่น่าจะเก็บน้ำอยู่ตลอดปีนะครับ นี่บ่อที่สองครับบ่อที่สองสภาพน้ำก็ลดลงกว่าปีกายก็เลยเอาจับกล้องมาบันทึกภาพไว้ เพราะว่ากล้องเขาจะบันทึกเรื่องราวเฮาย้อนกลับไปเบิ่งสถิติปีต่างๆเฮาจะได้รู้ว่าเดือนนี้เดือนนี้ช่วงนี้นะครับ สภาพเป็นแบบใดบันทึกไว้เนาะเอาต้นบักพร้าวที่บ่ได้ดูแลกะเสียหายไปหลายเติบครับพี่น้อง เท่าที่สังเกตเบิ่ง สามสี่ ต้น ยืนต้นตาย ต้นบักพร้าวน้ำหอม มีรอดบ้าง มีเอ่อตายบ้างก็ว่ากันไปเนาะ ปลูกไม่ได้ครับ ปลูกไม่ได้ ตราบใดที่เฮายังมีความฝันอยู่ เฮาก็ปลูกไม่เอานะครับกะจังคอยปรับปรุงแก้ไขหม่องที่มันขาดนะครับ ให้มันเติมเต็มขึ้นมาเช้านี้ก็เลยเอาบรรยากาศนี่ครับ โคกหนองนา มาฝากพี่ตอนน้อง เอฟ ซี สภาพที่กะ ที่เคยเห็นคลิปเนาะทำโคกหนองนาอย่าโลกสวย พี่น้องก็เข้ามาเบิ่งหลายเติบอยู่นะครับ ที่เพิ่นประสบความสำเร็จนั่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดปีสองปีเด้ครับ นี่ครับ บ่ออเนกประสงค์ เพิ่นเฮ็ดปีสองปีนั่นเพิ่นบ่ได้ที่เพิ่นประสบความสำเร็จนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดปีสองปีเด้อนะครับ พี่น้องเอ้ย อาศัยเวลา อย่างที่ไล่ห้าปีครับใน เกิดมาสัญญากับ ภาครัฐ ห้าปีนะครับในการขอใช้พื้นที่ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนในหมู่บ้าน คันพี่พี่น้องในหมู่บ้านไม่เห็นสภาพแบบนี้ <laughs> เขา เขาบ่กล้าเฮ็ดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเขาบ่กล้าเฮ็ดนะครับ เขาก็สิกล้าเฮ็ดแหละเนาะคันใจบ่ถึงอีหลี เสียที่ไร่ที่นามา ขุดหนอง ปลูกต้นไม้ เอ่ออิหยังก่อปลูกผักสวนครัว มันกะ คันบ่มีเวลาคันบ่มีทุนมันก็สิประมาณนี้ คันมีเวลาเออคันมีเวลาอยู่กับสวน บ่ไปไสก็เป็นเกษตรกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเออโอเคครับ สามารถที่จะพัฒนาเขาได้ สร้างพื้นที่สีเขียวเขาได้ แต่ว่า เป็นเกษตรกรวันหยุดคือบ่าวก้องพนมไพรก็ เอาตามศักยภาพ พี่น้องได้เห็นแน่นอนแหละครับหม่องนี้ เขาจะเป็นแลนด์มาร์คของหมู่บ้านเขาจะเป็นแลนด์มาร์คของตำบล เขาจะเป็นแหล่งอาหาร ได้เห็นแน่นอนแหล่งอาหารแต่ว่า มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จังใดก็ได้เห็นแน่นอนล่ะเพราะว่า คือสิบ่สามารถเออนี่น้ำ สภาพ คือสิบ่สามารถเออเว้าต่อคือสิบ่สามารถ หาดินมาถมขึ้นดอก <laughs> แม่นหาดินมาถมขึ้นก็บ่ถมดอกคือสิบ่ถมดอกพี่น้องนะครับนี่ อ่าเบิ่งปริมาณน้ำฝนที่ตกเมื่อคืนนะครับแห้งขอดแต่ก็มีน้ำมาขังได้ ถือว่าโอเคครับถือว่า ตกได้หลายเติบนะครับสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับ พื้นที่ เช้านี้ก็เลยหยิบเอาโทรศัพท์นะครับ คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี คิดฮอดงัวน้อย หยิบเอาโทรศัพท์มาเก็บบรรยากาศเก็บ ข้อมูล ว่า อันนี้เป็นฝนแรกของ ปีนะครับ วันที่ยี่สิบเก้าเออสามสิบเมษายน ฝนแรกของปี ในพื้นที่โคกหนองนาในพื้นที่ เอ่ออำเภอพนมไพร ของบ้านนี่ล่ะของบ้านบ่าวก้องนี่ล่ะบ้านหนองเหล็กนี่ล่ะ มาฝากพี่ตอนน้องนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเป็นหยังจังรณรงค์ให้รักษาสภาพแวดล้อม ก็บ่โทษผู้ใดดอกก็ยอมรับสภาพกันไป นะครับรักษาสภาพแวดล้อมให้ อ่ ฝนตกต้องตามฤดูกาล พี่น้องที่ทำลายสิ่งแวดล้อมมันก็จะนำมาซึ่งนี่แหละครับ ฝนไม่ตกตามฤดูกาลนะครับก็มีความแห้งแล้ง เกิดขึ้นเนาะสำหรับเสาร์นี้ก็เลยเอาบรรยากาศโคกหนองนา ธนาคารน้ำใต้ดินของบ่าวกองมาฝากพี่ตอนน้อง นะครับจังใดกะ ฝากเป็นกำลังแรงใจที่เก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีสาระเรื่องเล่าการพัฒนาพื้นที่ นะครับการเลี้ยงวัวนะครับมาแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันสำหรับเช้านี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ